ไปเจอกันที่บ้านเสียว ยกที่สามครึ่งทาง
เอาครับช่วงยกสามนี่เปิดเกมเปิดเกมเกม
เอา ยกสามแล้วอาจารย์ด้วน ไม่หลังจากที่ยกสองนี่
ว่า
หางคิ้วขวาของ นิววังจันทร์มีตำหนิครับ
อ้าว
โอ้ขวาแม่มืดครับแม่ตัวเล็กกะหวดก้านคอนะอาจารย์อ้วนนะ
ตัวเล็ก อันนี้คือลูกเก่งของเจ้าฟ้างามแหละแต่วันนี้จะทำอะไรนิววังจันทร์ได้ไหม
เดินเพลินนี่อาจจะหลับไม่รู้ตัวนะต้องระมัดระวังเอาคือแม่
อ้าว เอา ไอ้พับโน
เจ้าฟ้างามนี่มันฝีมืออยู่แล้ว
อ้าวประเภทหลักเหลี่ยมชั้นเชิง สายตาดีเป็นเยี่ยมครับ
อ้าวเข่าโค้งมาสองเมตรครับ ทีมงานทีมงานบอกว่าเร็วครับนิววังจันทร์ นี่พยายามหักเอาซ้ายไปฟ้างามตัดลำตัว หมัดคืนไปเอา เดินขวา มีสองแผลหรือเปล่านิววังจันทร์ครับ มีเลือดซิบซิบ ไม่น่าจะสองแผลแล้วนะอาจารย์อ้วน
น่าน่าน่าจะทั้งซ้ายทั้งขวาแล้ว แม่วันนี้ เรียกเลือดเจ้านิววังจันทร์ได้ครับ เอาศอกมาแก้มวยเข่าครับ
นี่เดินครับ ซ้ายไปเอาหมัดขึ้นมาใน เด้งขวาพยายามลากออกมาเด้งขวา ลาก นี่ ความเก๋าครับฝีมือของ เจ้าฟ้างาม ก้องฟ้ากินบูรพาเดิมครับสมัยเล็กๆ นี่ออกหมุนซ้ายทีขวาทีครับฟ้างาม เข่าซ้ายมา เออตอนนี้บรรยากาศเสียงเชียร์ครับ ขวาไปซ้ายคืนมา นี่ใน นี่ไล่แขนพยายามลากออกมาครับนิววังจันทร์ มันเป็นขวาไปทีหนึ่ง เพชรพงศกรหรือว่านิววังจันทร์ครับ นี่สองแผลจริงๆครับ ต้องบอกว่าขุนเข่าหน้าเปลือยอีกคนหนึ่งครับทางด้านของนิววังจันทร์โอ้เอาคืน เอาแบบนี้เห็นดีเอาขวามือโดนซ้าย เดินขยับเอาขวาปิดบัง ถีบ เสียบซ้ายมา โอ้ยรับด้วยรับด้วยนะเด็กๆระมัดระวังนะขอบเวทีครับมวยใหญ่ ต้องห่างๆเวทีครับเด็กๆคนแก่ด้วย แยกแยก ทวีชัยบอกของดีครับหมดยกที่
เดี๋ยวอาจารย์ด้วนจะขอ
นึกว่าสมัครเสร็จสับแล้ว
จะขอค่าตัวสักสามหมื่นไปนั่ง โฆษณาให้ อ่ะ ยกสี่ละ เอา
ยกสี่ยกสำคัญครับแม่ เจ็ดพันบาทครับแม่เชือกไม่เอานะเชือกไม่เอา อ่า ถือว่าเป็นการเอาเปรียบคู่ต่อสู้ อ่ากีฬาลูกผู้ชายครับเอาแข้งขวามา นิววังจันทร์ไล่แขนเอาโดนหัก แม่ลูกเก่งของเจ้าฟ้างามครับ ต้องบอกว่าเหลี่ยมขั้นเทพครับ
ลูกนี้นี่เก่งมาแต่เล็กๆอ่ะ
เข่าซ้ายไปครับ ซ้ายคืนมาจาด้วน
แม่ แทงสวนคืนเลย นิววังจันทร์นี่ประเภทเดินบูเดินถึงตัวตลอดครับ ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินเดิน อ้าว ความงามยิงแทงขวาอ้าวแทงซ้าย
ความเร็วอยู่ที่ฟ้างามครับสดกว่าเอาทีบหน้าไปทีแล้วครับเริ่มจะยั่วแล้วรุ่นพี่
อ้าว
นี่วังจันทร์ครับแม่โดนรวบครับ ตอนนี้บรรยากาศแม่แฟนๆนี่หนาตาจริงๆพยายามจะตัดเอาเอาคืนยังไม่โดน แข็งด้วยกันทั้งคู่แข้งขวา เพชรพงศกรเอาเทครับฟ้างาม นี่เอา เลือดไม่ออกแล้วตอนนี้ นี่หมุนทีซ้ายทีครับเปิดทีบซ้ายมา นิววังจันทร์ขยับหมัดขวา วงในนี่รวบเอาโดนแข้งซ้าย นี่เป็นนัดที่สองนะครับโอ้เกือบก้านคอครับนิววังจันทร์บอกว่ามาเลยไอ้น้อง เด้งขวา แทงเอาแยก คู่นี้คู่เดียวนี่คุ้มครับ มีที่ไหนหกสิบบาทก็ที่บรรทุกนี่แหละ
อ่ามีที่นี่ที่เดียว
ไปฝั่งอุบลนี่ไม่มีคู่เอกยังร้อยสี่สิบนะ
<laughs> มีคู่เอกระดับช่องสามนะอาจารย์รุ่ง อ้าวมวยถูกคู่คนดูสี่ร้อยหกสิบ
โอ้ซ้ายเอามาหนึ่งสองครับ ตั้งกระแพงครับ เอาดักซ้ายเอาซ้ายคืน เดินครับเพชรพงศกร ซ้ายวืบขวาไป เอาเสียงเชียร์ยังรอครับยกสี่ยกสำคัญ
อ่า อ่า หมดยกที่สี่หมดยกที่
ยกห้ายกสุดท้ายครับ แดงนี่ฟ้างาม น้ำเงินเพชรพงศกร รุ่นพี่ครับแหม่ห่างหายเวทีไปนาน เพิ่งจะมาหายใจนี่เป็นไฟที่สอง ไฟแรกนี่อยู่นนคูนครับ เดินขยับ พอเตะปุ๊บก็ถีบปั๊บครับ เล่นจังหวะฝีมือแล้วครับฟ้างามครับ ถีบ กะบาทาลูกพักเลยครับ นี่นิววังจันทร์รุ่นพี่ขยับนี่พับนอกไปทีนะ ถีบซ้ายมา ต้องบอกว่าวันนี้ศอกคมครับ เล่นเอาเจ้าเพชรพงศกรเนี่ย แตกทั้งซ้ายทั้งขวานะอาจารย์ด้วนนะ
อ่าเพราะว่า
แต่ขณะที่รุ่นพี่ครับแม่ต้องบอกว่าหัวใจครับ หัวใจนี่ต้องใหญ่กว่าตับนะโอ้ซ้ายมาหมัดนะยังไม่โดน
เอา โอ้ เอาเออ
ใน ทั้งขวางทั้งแม่
เออ
ทำลายจังหวะทุกอย่างครับทั้งเจ้าฟ้างามครับ
เราปวดหัวเหมือนกันนะอย่างนี้
เจอมวยชกยากอย่างนี้ก็แม่ปวดหัวหน่อยละ
อ่ามีศอกแก้มวยเข่า ปวดหัวหมดแต่มันก็สู้นะเจ้าเดียววังจันทร์หัวใจเกินร้อยอยู่แล้วศักดิ์ศรีเรื่องบนเวทีนี่ตัวต่อตัวไม่ยอมใครอยู่แล้วแหละ สู้กันได้ถึงฎีกา อันนี้ก็
อ้าวถีบมาเอาขวาแม่ขึ้นบนเอามา เออโอ้รวบรวบ อ่าแยกครับ ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่ครับ สมกับคู่เอกค่ำคืนนี้ครับ
อ้าวก็ได้สร้างความสุขให้
อาจจะไม่พลิกล็อกไม่ดูเดือดเท่าไหร่นะราคานะ
อ่า ครับ แต่ก็สร้างความสุขให้กับแฟนมวย
นี่รุ่นน้องคารวะรุ่นพี่ครับอาจารย์ด้วนเป็นภาพที่สวยงาม
มีความสุข อ่า อ่าสวยงามครับน่าชื่นชมครับน่าชื่นชม
นะ ไม่มีในกฎกติกาครับ
อ่าน่าชื่นชมมากๆเลย
ชูมือให้กับฝั่งแดงครับฟ้างามชอห้าพยัคฆ์ เป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรพงศกร